รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกสบายใจ
อะไรนะ
รู้สึกสบายใจ
ถามเขาว่ารู้สึกยังไงคะรู้สึกสบายใจน้องพีบอก
โอ้โห เขาสะอาดมากลูก
วันทูที่อ่าโอเค
อ่าอ่าโอเคโอเค ขี่ม้าก็เก่งแล้วลูก
ยอม
ขาขาดิ
คือไม่กล้าวขาโดนม้า
พาถามพ่อ
พาลงมาไอ้บ้านนั่นแหละพอแล้วแหละ
อัลมอนด์เหนื่อยแล้ว
พอแล้ว
ตัวบังคับ
เป็นน้องพี่
อ๋อ
สูงกว่าพี่ใส่น้ำปะเนี่ย
เดินทางไหนคะ
สูงกว่าพี่ใส่น้ำแล้วเนี่ย
เราจะเดินออกไปเลี้ยวขวาไปตามฐานะโรงแรม
อ๋ออ๋ออ๋อเหี้ย
ไม่ครับถ่ายรูปอยู่ไง
เขา ไปเสร็จแล้วค่ะ เดินได้เลย
อ่าไปม่อนเดิน
ไปค่ะ มาตูเด็กเหรอ
โอ้
อ๋อ
บายบาย
มุมนี้สวย
ว้าว
มันอยู่ ลอย
ยืนถ่ายตรงนี้สวยกว่าเนอะเนี่ย เราจะไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
นั่นน่ะดิฉันต้องตามไหมเนี่ย ถือกล้องก็เลยต้องเดินตามใช่ไหม ไม่น่าเลย เสียงเกือกม้าลูก
เสียงรองเท้าเขา
เสียงรองเท้าเขา
ใช่รองเท้าจะเป็นเหล็กกระทบกับพื้นจะดัง รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกสบายใจ
อะไรนะ
รู้สึกสบายใจ
ถามเขาว่ารู้สึกยังไงคะรู้สึกสบายใจน้องพีบอก ชอบขี่ม้าไหม
สบายใจสบายใจได้ขี่กับคุณพ่อหรือเปล่าครับ
เออขี่คนเดียวไหวไหมน้องพี
ไม่ไหว
ขี่ไม่ไหวนะ
สบายใจเพราะอะไรครับ
เดี๋ยวทำไมน้องน้องพีขี่ม้าแล้วรู้สึกยังไงไหม อ๋อมันสนุก
สงสัยต้องเรียนขี่ม้าแล้วมั้งขอบคุณครับยังขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะ
พิธีอ่ะพิธีอ่ะ
ใคร ใครไปอีก ครับ พิธีพิธีลูก
พี่ทีมาขี่ไหมคะ
อ่ะพิธีขึ้น
นี่เลยครับ
ฮึบ
อ่ะหันหลังหันหลังให้พ่อ
ฮึบ
เปลี่ยนเชื่อหมามีสิ โอ้โห เขาสะอาดมากลูก
วันทูที่อ่าโอเค
อ่าอ่าโอเคโอเค ขี่ม้าก็เก่งแล้วลูก
ยอมพ่อ
ไป
หนึ่งโล
เขาสะอาดลูก พี่เขาดูแลดีมาก
อัญญาเอาไหม
อ่ะอ่ะพ่อพ่อนะ อ่ะแล้วพี่ทีลงมาพี่ทีลงมา
เอาได้ไหม
พี่ทีลงมาครับ
นุ้ย
หายใจได้ไหมเนี่ย
ปิดจมูกแต่หายใจทั้งปากนะ
เอ้ยอุ้มอุ้มส่ง เฮ้ย
พิธีกลิ่นมันอยู่ตรง
ใส่ใส่น้ำหลบหน่อย
อ้าวมาไหม
ใส่น้ำหลบ
ขอแป้นให้เขาหน่อย
เดี๋ยวรอบหน้ารอบต่อไปนะ
โอเค โอเค โอเค
ถอดแว่นให้เขาป่ะ เดินไหมคะอัญญา
ป้า
นี่ขี่รถบึ้นบึ้น
ไม่ดูหน้าอัญญา
อัญญาเก่งอะอัญญาน่ารักอัญญา
อย่า bye bye น้องพี่เขา be careful เขาไอ้นี่น้องเขาวิ่งตามน้อง
มันกาดขาดิ
คือไม่กล้าวขาโดนม้า
พาดขาพ่อ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาไปแล้วไปแล้วโอเคโอเค
พาดขาพ่อไปสองขา
เอาเปลี่ยนคน เปลี่ยนคน
ไอวา
เปลี่ยนคน เปลี่ยนคนนะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ่ะมาปลุกไปรับ
อ่ะแบบคุณใส่น้ำ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไปหาพ่อพ่อเร็ว
ช่วยกัน
อ่ะลงมาไอ้บ้ามาแล้วพอแล้วแหละ
อัลมอนด์เหนื่อยแล้ว
อ๋อน้องเขาชื่ออามอนเหรอ
เชื่อมั่น
ใช่
โอเค
อ่า
ใส่น้ำ
อ่ะใส่น้ำใส่น้ำมาปวดเข่าเหมือนกันนะ
นะครับ
เข่าบิด
นั่งนานๆเนี่ยก็ล้าเหมือนกันครับ